ในหลวงเห็นคุณค่าของพ่อหนูเห็นคุณค่าของครอบครัวหนูค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าความดีทำไปมันไม่สูญเปล่า สวัสดีค่ะขวัญชลัญญาเพชรสุวรรณคะค่ะ จุดเริ่มต้นมันคือหนูค่ะอยากพิสูจน์มากกว่าค่ะหนูก็เลยเอาตัวเองกับชวนเพื่อนๆไปทำจิตอาสาที่เวลาในหลวง เสด็จอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่า ทำไม ท่านถึงแบบเข้าถึงง่ายจังเลยอะไรในหลวงคะ
ขอให้หนูเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วก็สำเร็จในชีวิต
ก็เลยลองเขียนจดหมายดูเพื่อให้กำลังใจพระองค์ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อินอะไรมากแต่แค่ด้วยความเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ สงสารเห็นใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าในหลวงเนี่ย ท่านอายุมากกว่าพ่อหนูปีนึงแล้วหนูรู้สึกแบบ หนูเห็นใจอะค่ะที่คนแบบอายุขนาดนี้ต้องมารับมือกับสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้มากมายอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยเขียนจดหมายแล้วก็ยื่นให้พระองค์ค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าพระองค์จะอ่านไปเป็นจิตอาสาที่นครปฐมแล้วก็ ในหลวงกับพระราชินีท่านก็เสด็จมาแล้วท่านจำหนูได้ค่ะก็เลยเป็นจุดที่แบบ ที่หนูก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าท่านจะจำได้ค่ะจดหมายเขียนว่า คุณพ่อคุณแม่หนูหนีตายมาจากประเทศจีนนะคะมาพึ่งบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 หนูกับครอบครัวก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะท่านก็มีบุญคุณกับหนูแล้วทุกวันนี้หนูก็พยายามทำแต่ความดีค่ะก็ขอคุณงามความดีทั้งหมดก็ขอให้ในหลวงสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านบอกว่าจดหมายฉบับนั้นให้กำลังใจเรา เรา เก็บไว้บนโต๊ะทำงานในห้องนอนเราอ่านแล้วเรามีกำลังใจแต่ท่านก็ขอบใจอะค่ะจริงแต่ที่เปลี่ยนก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อหนูป่วยโคม่า อยากให้คุณพ่อได้รับการรักษาที่มันแบบว่า ดีมากๆกว่านี้ค่ะเพราะหนูสงสารพ่อ ก็เลยติดต่อ ไปที่สำนักพระราชวังบอกว่าหนูขอให้คุณพ่อได้เป็นคนไข้ในพระบรมได้ไหมคะหนูอยากให้พ่อได้รับการรักษาที่มันดีมากกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็ได้รับการตอบรับมาค่ะ ในหลวงแล้วก็สมเด็จพระราชินีทรงรับพ่อหนูไว้เป็นคนไข้ในพระบรมค่ะ แต่ผ่านไปไม่นานพ่อหนูก็เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายเฉียบพลัน ความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระราชินีอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งสองพระองค์ก็เลยรับพ่อหนูไว้เป็นศพในพระบรมค่ะคือจัดพระราชพิธีทุกอย่างให้ค่ะมีพระราชทาน อาบน้ำหลวงแล้วก็สวดอภิธรรมทำบุญ7 วัน50 วัน100 วันแล้วก็พระราชทานเพลิงศพท่านก็เป็นเจ้าภาพให้ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าตอนที่พ่อหนูอยู่อ่ะคนอยู่เคียงข้างพ่อเยอะมากเลย แต่พอหลังจากพ่อไม่มีค่าอะไรแล้วคือเขาตายแล้วอย่างเงี้ย ในหลวงเห็น เห็นคุณค่าของพ่อหนูเห็นคุณค่าของครอบครัวหนูค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า ความดีทำไปมันไม่สูญเปล่า อย่างน้อยในหลวงก็อยู่เคียงข้างเรา จริงเชื่อมั่นในสิ่งที่หนูเจอกับตัวเองมากกว่าฟังมาบางคนอาจจะพูดมันอาจจะจริงไม่จริงหนูไม่สนใจเพราะหนูเองก็เคยโดนโจมตีที่อะไรที่มันไม่จริงหนูก็เลยเข้าใจว่าถ้าคนไม่ได้มาสัมผัสก็จะไม่รู้ค่ะก็จะ พูดกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าเอาตัวเองเข้ามาพิสูจน์แล้วก็เห็นกับตามันการันตีมากกว่ามันจริงกว่า พระองค์แสดงออก รักเราก่อนเราก็เลยกล้าแสดงออกกลับคืนไปในวันที่หนูทุกข์ที่สุดลำบากที่สุด มือที่ยื่นมาช่วยหนูก็คือทั้งสองพระองค์ หนูก็จะไม่ลืมพระคุณในครั้งนี้เลยค่ะ แล้วก็หนูจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดหนูจะทำหน้าที่แทนคุณพ่อค่ะแล้วก็จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่ในวันหนึ่งข้างหน้าหนูจะได้เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวดูแลตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศได้ต่อไปในอนาคตค่ะ